วันนี้มาทำความสะอาด จัดเก็บไม้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เรียงไว้เป็นที่เป็นที่ หลังบ้าน เก็บไม้ไว้ คุ้มไว้ฝนมันตก ไม้ผุเบิดแล้ว ไม้ผุหมดแล้ว ปวกกินเบิดแล้ว ไก่ก็มากินปวกอ่ะ เก็บไว้เป็นที่เป็นทาง นี่เก็บไว้ เก็บไม้ไว้ หลังบ้าน เสร็จเรียบร้อยหลังบ้าน ข้างหน้าสร้างก็ติดบัว ช่างมาติดบัว บัวหน้าต่าง
เด้อแขวหักเลย
ติดบัวหน้าต่าง
แขวหักเลยเอาแขวห้องเลย
บัวหน้าต่างติดแล้ว เหลือกระจกกับสี กระจกกับสี นี่ช่างกำลังทำอยู่ ช่างกำลังยิง ข้างหน้าก็ติดเสร็จแล้ว เหลือ เหลือตรงนี้ยังไม่ติด ติดบัว เริ่มติดบัวแล้ว อันนี้เสา เสาก็ติดแล้ว คาดแอลเรียบร้อย สร้างกำลังยิง อันนี้เสา อันนี้ได้จ้าเด้อ เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งใหม่จ้า